กาลครั้งหนึ่งที่ริมบึงน้ำใสมีลูกเป็ดสีเหลืองสองตัวเป็นพี่น้องกัน ตัวโตชื่อว่า ทอง และตัวเล็กชื่อว่า ทิว ทั้งสองอยู่กับแม่เป็ดในรังอันอบอุ่น ทุกวันพวกมันจะเล่นน้ำจับแมลง และสนุกสนานกันในทุ่งหญ้า ทองพูดว่า น้องทิววันนี้เราลองว่ายไปสำรวจอีกฝั่งของบึงกันดีไหม ทิวพูดว่า ดีเลยพี่ทองเราไม่เคยไปถึงตรงนั้นมาก่อน ทั้งสองพากันว่ายน้ำไปอย่างมีความสุข ระหว่างทางพวกมันเห็นลูกเป็ดตัวหนึ่งนั่งอยู่ข้างพุ่มไม้ ตัวเป็ดนั่นแปลกมาก ไม่ใช่สีเหลืองสดใสเหมือนพวกมัน แต่เป็นสีเขียวหม่นและขนยังดูยุ่งเหยิงอีกด้วย เจ้าลูกเป็ดสีเขียวมองทองกับทิวด้วยสายตาหวาดกลัว มันพึมพำว่า อย่าเข้ามานะ พวกเธอต้องล้อข้าแน่ๆ ทองกับทิวหยุดว่ายน้ำแล้วมองหน้ากันด้วยความสงสัย ทองพูดว่า เจ้าชื่ออะไรทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้คนเดียว ลูกเป็ดสีเขียวตอบว่า ข้าชื่อ มรกต ข้าหลงทางมา และไม่มีใครอยากเล่นกับข้า เพราะข้าขี้เหร่และไม่เหมือนพวกเขา ทิวพูดขึ้นอย่างร่าเริง แต่เราว่าสีของเจ้าน่ารักออกดูเหมือนใบไม้ในฤดูฝน มรกตอึ้งเล็กน้อย มันไม่เคยมีใครชมมันมาก่อนทองยิ้มแล้วพูดว่า เจ้าอยากมาเล่นกับเราสองคนไหม บึงนี้กว้างใหญ่เจ้าไม่ต้องกลัวใครจะล้อเลียน ทั้งสามพากันเล่นน้ำจับแมลง และสำรวจบึงด้วยกัน พวกมันสนุกมาก จนลืมไปว่าต้องกลับบ้านก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ทั้งสามเห็นเงาของนกเหยี่ยวบินวนอยู่บนท้องฟ้า ทองรีบพูด เร็วเข้า เราต้องหาที่หลบภัยเดี๋ยวนี้ ทั้งสามวิ่งไปหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่นกเหยี่ยวก็ยังบินวนอยู่รอบๆ พร้อมจ้องลงมามรกตพูดว่า มันต้องการจับข้าไปแน่ข้าตัวเล็กที่สุด ทิวรีบพูดเสริมว่า ไม่หรอกพวกเราอยู่ด้วยกันจะไม่ปล่อยให้เจ้าโดนจับไปแน่ ทองคิดหาทางช่วย และในที่สุดก็พูดขึ้น มรกตเจ้าสีเหมือนใบไม้ ถ้าเจ้าไปซ่อนในพุ่มไม้ตรงนั้น นกเหยี่ยวจะมองไม่เห็นเจ้าแน่นอน มรกตจึงพยักหน้าแล้วรีบกระโดดเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ ด้านทองกับทิวใช้เสียงร้องดึงความสนใจของนกเหยี่ยว มันไล่ตามทองกับทิว แต่เพราะพวกมันฉลาดและว่ายน้ำเร็ว จึงหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์นั้น มรกตพูดกับทองและทิวด้วยน้ำตาคลอ ข้าไม่คิดเลยว่าสีเขียวของข้าจะช่วยชีวิตข้าได้ ขอบใจเจ้ามากที่ไม่มองข้าเป็นตัวประหลาด ทองยิ้มแล้วตอบว่า อย่าดูถูกตัวเองสีขนของเจ้าเป็นสิ่งที่พิเศษและเจ้าก็มีคุณค่าในแบบของเจ้า ทิวเสริมว่า พวกเราทุกตัวล้วนแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั่นแหละที่ทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้ ข้อคิดธรรมะอย่าตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนมรกตที่ภายนอกดูแตกต่าง แต่แท้จริงแล้วมีคุณค่าในตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาลูกเป็ดทั้งสามกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ไม่มีวันทิ้งกัน พวกมันช่วยเหลือกันและเรียนรู้ว่าความรักและความเมตตาคือสิ่งที่ทำให้ทุกชีวิตงดงาม